สวัสดีค่ะ กับแม่ต้อย กับน้องเคสกับน้องตุ้ยเนาะค่ะ มื้อนี้พันธิว่า มาหยังเนาะมื้อนี้เฮามา
มากินข้าวครับ
งาน มากินข้าวบ้านป้ารุ่นค่ะ มากินข้าวบ้านป้ารุ่น ป้ารุ่นเพิ่นเปิดร้านใหม่ค่ะ เพิ่นเปิดร้านกาแฟใหม่ก็เลยมาซอยงานเพิ่นซอยการซอยงานเพิ่นก็ บ่ได้ นี่หรอกค่ะ ค่ะ บรรยากาศเปิดร้านกาแฟใหม่ของป้ารุ่นเนาะค่ะเนาะ นี่ก็จะเป็นทีมงานเฮาก็ทยอยมากินข้าวกินน้ำกัน กินข้าวกินน้ำกันหลายๆผู้หลายๆคนเนาะค่ะเนาะ
ตีนที่กันตีนที่กัน
ส่วนป้ารุ่นเพิ่นกะ เฮ็ดน้ำกาแฟอยู่ทั้งพุ่นแล้วค่ะ ก็มี สวัสดีแม่เตี้ย
สวัสดีค่ะ
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นมี เอฟ ซี ใจดีมาอุดหนุนป้ารุ่นผู้ใดอยากได้อีหยังไปสั่งเอาเด้อ อยากได้หยังไปสั่งเอา เพราะว่า
คือดี
เอฟ ซี เพิ่น สนับสนุนป้ารุ่นมาก ค่ะก็เป็นบรรยากาศมาซอยการซอยงานเพิ่นเนาะค่ะแม่ต้อยก็ห้องกะมารุ่นหมู่มาหลังหมู่เนาะค่ะ เพราะว่าอย่างอยู่ทั้งบ้านพักอยู่เนาะค่ะ เลยมารุ่น
ประเดิมประเดิม
มาเมื่อค่ะทีมงานเฮา
โอ้คือหลายๆ
ช่างน้อยพา
สวัสดีคร
แก้ว
เพลินั
บ
ว่ะ
ของลูกชายของของพ่อมัน
ว้า คือเป็นตาแซ่บแท้
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บสุดยอดครับพี่น้อง ประเดิมประเดิมเปิดร้านไหมครับผม
เอา
สวัสดีค่ะเอากาแฟมาเสิร์ฟคุณแม่ค่ะ
สวัสดีสาวจอยค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ อัน
จิ้มปากกันยังฟังอยู่
เดี๋ยว เอา เอาเอาบ่แม่เตี้ยโอ้แม่จอย
แม่จอยบ่เอาแม่จอย
แม่จอย จอย
อีหยังอะ
ทำไม
จอยตักอันนี้ให้เล่าจักกะถ้วยเนี่ยย่ำ
เยี่ยมเดี๋ยวแล้วแป๊บนึง
ลิลิตวนเล่า
ขาวขาวเอาย่ำหน่อย มาเอาย่ำหน่อย
หาย่ำน้ำเพิ่นไปกินจักอันข้ามจักถ้วย อืม แม่จอย <laughs> บอกเป็นหัวลวงทรงเจียงไปตัวตีบตัวเดียนแม่ต้อยก็ได้
ไปหาบักอาบกันนะ
แม่ตอนฝากซื้อมาแคนผาเนี่ยเอาจักอันเนี่ย
ทำยังไง
เอาอันสามอันได้ไหมต่อเอาสีเขียว
สีเขียว
การเลือก
สามอัน
เอามัน มันสิลงกับผู้อื่น
ฮะ ลงแท้แน่นอน
เพราะว่าตะกี้หนูอยู่ในบ้านหนูสิแบบว่ามักซื้อไม้แขวนผ้ามาแล้วปึ๊บสิมีผู้อื่นเอาไปหนูก็เลยซื้อสีเดียวติดซื้อพร้อม
ที่ซื้อความ
ติดจืดแล้ว
ที่ใส่หมองเลย
ติดใจมันมองอันแนวหอยมันนั่นแหละ
เอาสิบ่ เอาแบบไม้บ่คือหมูโลด เอาเป็นไม้แข็งๆแบบสีขาวคือน้องตุ้ยคือไอ้ตุ้ย
น้องตุ้ย
เออหนูบ่มัก
โอ้โอ้บ่คือน้องตุ้ย
แล้วก็มาสีขาว
หนูบ่มักไม้แขวนผ้าแนวนั้น
แข็งดีเด้ บ่ แต่ว่าเอาสีเขียวเอา เอาสามสามโหลเนาะ สามโหล
มันเป็นจั่งใดบ่รู้เว้ยมันมันมันเขียนบ่ส่วง
มันเยอะ
มันมันมันบอกบ่ถูก
มันเขียนบ่สวง
ไม่เวียนผ่านเตียนบ่สวง
มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศมาพ้อกันโดนๆก็สิมาพ้อได้มานั่งเล่นนั่งหัวกับ น้องตุ้ยน้องเคสเนาะค่ะ
เฮ็ดเบิ่งล่ะเป็นหยังคือบ่อยากกิน
ขออนุญาตก่อนเด้อค่ะ
เดี๋ยวเห็นตีนไก่
นี่ก็จะเป็น
มันเป็นหยัง
บ้านน้องเคสเนาะค่ะ
คือขี้เกียจ
โอ้ยอันเนี้ย
จัดแจงแบบเรียบร้อย
โอ้ยขี้เกียจกินไก่พะนะ
มีหม่องนั่งเล่นมีแคร่มีหยังพร้อมค่ะนั่งเล่นหน้าบ้าน
เพื่อมันเลี้ยวไปมันมันบ่อยากเลยแหม
ตัวนี้ก็จะเป็นซุ้มเป็นหยังเนาะค่ะ
มันยังไปเหยียบขี้เหยียบหยังหยังซี้เนาะ
อันเป็นไดไฟมาไล่เฮา รอบนี้หนาแน่นคือเก่าเนาะ
มาลัยก็มีอยู่ครับ มีเรื่อยๆอยู่
หนาแน่นคือเก่า
จะได้ใช้งานแม่ต้อยหนักอีกแล้วบัดนี้
<laughs> ใส่โลดใส่โลดใส่โลดบ่ได้ว่า เพราะว่ามันอยู่ทีมงานเฮาอยู่แล้ว อืม กาแฟแม่รุ่น แซ่บ แซ่บค่ะพี่น้องแซ่บ เอฟ ซี
อ่านเลยบ่นี่
อิหยัง
แซ่บ อันนั้นน้ำอีหยังอะ
เบอร์โทร
มีเบอร์โทรพร้อม
งาน แล้วก็หัว
อันนี้ก็จะเป็นยำค่ะ
หัวแล้วก็ดิน
มานั่งกินยำ
ดินก็น่ายาก
กินยำมันคำมาคำมาคูนให้ป้ารุ่นเนาะค่ะ คำมาคูนให้เพิ่น ฝ่ายทั้งคุณก็จะเป็นฝ่ายผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น ก็กินข้าวกินหยังเนาะค่ะ ผูกคอต่อแขน ผูกแขนกันซื่อๆดอกบ่แม่นผูกแขน อันเอาอั่นคู่ได้พี่น้องผูกแขนเอาเลิกเอาย่ามผูกแขนเอา
เรากินที่ไหนน้องบ่เรียนเลย
เอาใช่เอาเลิกเอา
ตั้งไว้นี่เลยบ่บานบ่ยกไป
ย่ามดี ยกไปอยู่
ที่ไหนมาเรียน
สิได้หาหมู่มายกไปอยู่
กับอันนี้นำบ่
แม่นตัวนี้ก็แม่น
เดี๋ยวมันลืมพี่
เพิ่นเอาไปอั่นนั่งหน้าบ้านนะ นั่งเล่นหน้าบ้านยามมัน อันเพิ่นว่างๆ
เห็นไหมมาลัยตกเลยน่ะว่า
ที่ไหนลงคลิป
นั่นฟ้าลงคลิปเลย
จักหน่อยเราจั่งไปเอา <laughs> มาทั้งปีแล้ววะ
ทีวีบ่ลูก
สวัสดีเปล่า
สวัสดีค่ะ มันถือกล้องมายัง
เพิ่นสิเตือนกันแล้วติ สิลงเล่นเนาะ อื้อเอาไว้ก่อน เงินเสื่อนไม้แขวนผ้า <laughs> มันสิลืม
แข็งบ่ โอ้ยมันเนี่ย
ไม่หวนเลย
อืม
น้ำหยังแม่เจียม
คนนิดเดียวไปไปเลย
กีวี
อืม
จิ้มบ่
อืม
รุ่นคุณคนนี้
บ่เคยกิน
เดี่ยวบ่เป็นเนาะ
เรียนไม่เป็นเนาะ
โอ้น้ำแข็ง นี่ มาพูดอย่าง
แม่สิไปตลาดยัง
จัก
เป็น
หน่อย
เฮ้ย โอ้โห
ค่ะบัดนี้ก็แม่ต้อยก็สิได้เริ่มไปอั่นเฮ็ดเวียกต่อทางพู้นเนาะค่ะบัดนี้เราก็สิขอปิดคลิปไว้กับน้องตุ้ยกับน้องเคสเนาะค่ะมื้อนี้เราก็มาซอยการซอยงานป้ารุ่นเนาะค่ะ เอาคือฟ้อนงามแท้นะ
ฮะ กำลังหัดครับ
อ๋อเอาฟ้อนเอิ้นฟ้อนฟ้อนฟ้อน
ว่ากันนะ
น่ะอันนั้นเอา
เอาใหม่ดู
ยังบ่ทันไป
เฮ็ด
นั่น
อันแม่
ลองเบิ่ง
น้องตุ้ย
ตีเลย
เดี๋ยวไปเฮ็ดไปเรื่อยเดี๋ยวสิไปของมันเองดอก มือมัน
ได้แต่ภาพก่อนได้หรอ
ยังก็อัน
ฮะ
เมื่อนั้นเห็นอัน คุณพ่ออันสีจันทร์มันสอนน้องตุ้ยอยู่ข้างเวทีมันบอกเฮ็ดจังซี่ว่ากีบกีบมือเขาเวลาเพิ่นเห็นสอนอยู่ในอันคลิป
เออมา
น้องตุ้ยต้องเฮ็ดจังซี่กีบเขา
แต่มันอยู่
จีบ จีบมือ
ตุ้ยน้องตุ้ยเฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่เบิ่งมือเฮ็ดจังซี่
นั่นมือยังอ่อนอยู่เดะของแม่ต้อยยังบ่อ่อน
เฮ็ดเบิ่งล่ะ เอาไหม
น้องตุ้ยอ้วนอยู่เด้
ให้ต่อยฟ้อนเบิ่งอะ
เอาเนี่ยจีบไป
มันมือบ่อ่อนนั่น
เอาคือลางคนก็จีบคือ
เออแล้วแต่สิกีบแล้วแต่สิกีบ
เอามันกันแล้วแต่สิฟ้อน
ตุ้ยเฮ็ดจังซี่ก็ได้นี่ถ้าเฮาบ่กีบก็ได้เฮ็ดจังซี่ก็ได้นี่นี่จังซี่ก็ได้ก็ได้นี่จังซี่โลด
เออ
อืม
จังซี่นะบ่กีบก็ได้นะ
ถ้าเราจีบถ้าจีบนายอยู่ถ้าแบบมัน
มือน้องตุ้ยมันอ่อนอ่อน
นั่นเด้ก็กำลังอ่อนเพราะว่า
เออนั่นเด็กกำลังเป็น
ถ้าเราหัดฟ้อนไปซุมื้อ
เฮ็ดไปเรื่อยมันสิเป็นของมันเอง
อืม
มันเป็นเองมันเนี่ยคือว่าได้หัดเลยมันเป็นเอง
น้องเกดเฮงตะกี้เฮงอายตัวเด็กนี้โอ้ยเก่งแล้ว
ดีตั่วผู้ฟ้อนเป็น
เขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดให้มือมันอ่อน
ฟ้อนบ่เป็นนี่มันตลก
น้องเคสอันแพ้เครื่องแต่งหน้าเนี่ยสิวขึ้นเต็มเลย
สิวขึ้นธรรมดาเพิ่นกำลังเป็นวัยรุ่น
มันเป็นสาวเด้สาว
อ๋อ โอ้ย หมด
สิวกำลังขึ้นกับแต่งหน้าดูนำแล้วสิวมันก็เลยขึ้น
หมดอยู่ อั่น หมดอยู่นี่บ่ กัดเอากัดเอาตวดเอาตวดเอา
มีเงินกันซื้อเครื่องสำอางไว้คอยใส่ผู้เดียวเนาะ
งานน้องคิด
มันใส่แบบว่าเครื่องสำอางจักมันเป็นมันอันแนว
โอ๊ยอย่าว่ามี
จักหน่อยก็น่า
ปัดจักมันไปถึงหน้าผู้ใดแหน่บัดทีนี้มันน่ะถึกหน้าเจ้าของมันละสิวขึ้น
เออ
อย่าว่ามีเงินก่อนเถอะเงินมีอยู่
เอาอันนั้น
บ่มี
ยินบ่น้องเคส
มี
อือฮึ
เอา เอาประจำของเจ้าของโลดมันจั่งบ่เห็นบ่สิวกำลังจะขึ้นคือว่าน่ะ
แม่นอยู่หนูก็ว่าอยู่ มันแบบว่าเพิ่นก็ไปแต่งให้ผู้อื่นนำจั่งซี้นะมันถูกหน้าเจ้าของบัดนี้สิวขึ้น
เออ แม่น ค่ะบัดนี้ก็สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าน้องเคสกับน้องตุ้ยเพิ่นก็จะไปพักผ่อน
ลูกผู้ใด
ไปพักผ่อนไปเฮ็ดงานต่อเนาะค่ะเนาะ
ช่วงบ่ายสิไปตัดผม ไปถ่ายงาน ยามแลงก็เตรียมซ้อมเพลง
โอ้ยละ
แม่น
กินแก้วเดียว
ตัดหยังอีกผมก็ได้
ซ้อมแล้วก็ ตัดซื่อซื่อ
เอากาแฟไปให้ยาย
ตัดให้มัน
ตัดเป็นหมู่ผู้ใหญ่บ้าน
ตัดเอาเองโลด
บ่
โอ้
อันเดียวเข้าไปในบ้านบ่
มันสิบ่ได้ทรงเก่า
ไปนำแน่
<laughs> มันสิได้ทรงใหม่เนาะ
นำแน่ บ่มีรถพี่สิไปเอารถ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
รู้